นี่ไง เมื่อก่อนหนูเคยมาดูปลา เขาบอกว่าอย่าเสียงดัง เขาบอกว่าเดี๋ยวลิงมันจะมา เขาบอกว่าเดี๋ยวลิงมันจะตื่น เขาบอกว่าอย่าเสียงดัง รูปภาพเมื่อกี้ป้ายอ่ะ
ของโค้งเนินพญาเนี่ยลูก
เมื่อย
ไฟเขียวเลย มันจะทำไมก่อนค่ะ
อ่ะกดกดกด ใช่ปะ
แต่ว่าเขาต้องบอกต้องรอ 20 วินาทีก่อน
ตอนนี้เรากดแล้วเดี๋ยวเรา นี่ไงเขามันกระพริบแล้ว
เดี๋ยวเรารอ
เดี๋ยวเราต้องรอก่อน
รอก่อนลูก
เรารอดูว่า
ตอนแรกกดทีเดียวลูก
เราต้องรอดูว่าไฟเขียวแล้วรถจะหยุดให้เราหรือเปล่า นี่ตอนนี้4 3 2 1 0 ไป
เราต้องดูรถอีกทีหนึงนะลูกนะ
เร็ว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 
เราให้เวลา10 วินะลูกต้องรีบเดิน
ถ่ายรูปแล้ว
นั่นน่ะเกาะกลางน้ำเราไปทางนั้นน่ะ
ถ้าไปทางนั้นนะเนี่ย
อ้าวเดินมาทำไมล่ะเต็งต้องเดินไปเทนอ่ะ
ไปขึ้นบันไดขึ้นบันได
ชิ
ไหนขึ้นก่อนใครชนะใครถึงก่อนชนะ
นี่ทางนี้ทับทิมล่ม
เนี่ยมาดูทะเลทางนี้เลยนี่
โอ้
ว้าว
แหลมพรหมเทพไหม แหลมไหมแหลมพรหมเทพ
แต่ก็ไฟกระเด็นเมื่อกี้
เออเดี๋ยวหนูเดินตรงนี้ได้ไหม
ๆ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวเนินนางพญานะคะ
อยู่ตรงนี้ก็ได้มั้ง
อ่ะเนี่ยตรงเนี้ยกระโดดหนึ่งสองสาม
เป็นเน็ต
โอ้ ระวังล้มลูก
น้าเพชรเจ๊ชนะ
ทับทิมอย่าเสียงดังรบกวนคนอื่นเขา
แล้ว
ตรงเป็นจุดชมวิวที่สวยแห่งหนึ่งของจันทบุรีนะคะ แล้วก็จะเป็น จะมีถนนที่สวยที่สุดในจันทบุรีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเก็บภาพให้เพื่อนๆดูกันนะคะ
เขาไปนั่งเรือ เขาไปนั่งเรือ
เพื่อนๆที่มาเที่ยวจันทบุรีนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวจุดชมวิวเนินนางพญาด้วยนะคะ รับรองว่าเป็นไฮไลท์ที่ถ่ายรูปสวยนะคะ แล้วก็ชมวิวทะเลต่างๆนะคะ แล้วก็บริเวณใกล้เคียงตรงนี้นะคะ ก็ยังสามารถจะไปเที่ยวชมอะไรนะเจดีย์กลางน้ำได้นะคะ แล้วก็จะมีจุดชมวิว แล้วก็จะมีถนนเฉลิมบูรพาชลทิศนะคะ เป็นถนนที่สวยที่สุดเลยนะคะ ถนนเลียบหาดที่สวยที่สุดนะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ
โอ้เนี่ยดาบต้นไฟเยอะแยะเลยลูก
ที่จันทบุรีของเรานะคะ ก็มีแหล่งท่องเที่ยวหลายจุดนะคะ ก็เป็นความแบบ นะคะ เราก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์เราก็เที่ยวในจังหวัดนะคะ ก็มีจุดท่องเที่ยวให้เราได้ไปเลือกไปหลายที่นะคะ ก็คือชีวิตเราก็อยู่กับธรรมชาติอยู่กับอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แบบมีความสุข เรียบๆง่าย ๆนะคะ ตามภาษาของคนต่างจังหวัดเนาะแต่จันทบุรีเราก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ มี แหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติ แล้วก็เราก็ยังมี สถานที่เที่ยวในเมืองมีคาเฟ่ มีห้างอะไรอย่างเงี้ยให้เราได้แบบ ได้ใช้ชีวิตเนาะ แล้วก็ที่สำคัญคืออากาศดีมาก ตรงนี้เป็นไฮไลท์ใหม่ของเด็กๆนะคะ ที่จุดนั้นนะ
เออ แล้วกระโปรงขาดลูกไม่เอากระโปรงมันจะขาด ป๊าป๊ากลัวหนูจะลงร่องนี้ถ้าลงร่องนี้นะติดขาด
ต้องเรียกกู้ภัย
เมื่อกี้เห็นตาก็ไฟตัวจิ๋ว
อาทิตย์จะตกแล้ว1 ชั่วโมง
ปูเสือรอ
เดี๋ยวร้อง เดี๋ยวร้อง
จันทบุรีก็สวยอยู่นะ ใครว่าไม่สวยแล้ว เนี่ยโรแมนติกจะตาย
ช่วยใส่ให้หนูหน่อย ช่วยใส่ให้หน่อย